สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง หลักธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ข้อที่สอง ถึง สาม
ขอความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน วันนี้เราก็มาว่ากันต่อเรื่องของหลักธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆสิบประการ เข้าในหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สองมีใจความว่า บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของความจริงในการดำเนินชีวิตของพระภิกษุ ที่ให้พระภิกษุหมั่นเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เราเป็นอยู่ด้วยนะข้าวปลาอาหารศรัทธาของญาติโยมดำรงอยู่ด้วยการขออาหารชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นได้มาอย่างไรนะก็ต้องตามแต่ศรัทธาของญาติโยมได้อย่างไรก็พอใจอย่างนั้น ให้มีความสันโดษพอใจตามมีตามได้ ไม่เรียกร้องไม่เรื่องมาก ซึ่งในข้อนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้กำหนด พระธรรมวินัยเนี่ยตอกย้ำเป็นกรอบของการปฏิบัติไว้ อย่างเช่นว่า ถ้าหากว่าพระภิกษุ รับกิจนิมนต์นะที่ญาติโยม มานิมนต์แล้วก็ระบุชื่ออาหาร ว่าอย่างเช่นว่าวันนี้จะถวายแกงเขียวหวานขอพระคุณเจ้า มารับภัตตาหารที่บ้านในเวลานั้นเวลานี้ ถ้าหากพระภิกษุรับนิมนต์โดยทราบชื่ออาหารเหล่านั้น หากญาติโยมที่มานิมนต์ไม่ใช่ญาติ สาโลหิตคือไม่ได้ญาติ ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวด้วยสายโลหิตโดยตรงหรือไม่ได้ภาวนาไว้เนี่ย หากรับนิมนต์แล้วไปฉัน ก็ต้องอาบัตินะ ก็เป็นกำหนดกรอบนะพระพระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์วางเอาไว้ว่า เพื่อไม่ให้ภิกษุเนี่ย เป็นผู้ที่เลี้ยงยากหรือเรื่องมากด้วยเรื่องของอาหาร ให้อยู่ด้วยความสันโดษตามมีตามได้ ซึ่งตรงนี้หากเราพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ ของการ บิณฑบาตเลี้ยงชีพเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์กำหนดให้พระภิกษุบิณฑบาตก็เพื่อวัตถุประสงค์ อย่างน้อยเนี่ยสามประการด้วยกัน ประการแรก ก็คือเพื่อให้ ไม่ต้องเสียเวลาสำหรับการไปทำมาหากินนะ เพราะเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตชาวบ้าน ก็หมดไปกับการทำมาหากินเนี่ย กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราที่เป็นพระภิกษุสามเณรไม่ต้องทำมาหากิน อาศัย ข้าวชาวบ้านเลี้ยงชีวิตก็มีเวลาสำหรับการที่จะ ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เต็มที่สำหรับการบำเพ็ญภาวนาศึกษาธรรมะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ประการแรก ประการต่อมานะ ก็เพื่อว่า เป็นการลดความอยากเอาแต่ใจ ของตัวเราเอง เพราะว่าเรื่องกิเลสความอยากเอาแต่ใจเนี่ยเรื่องกินนะเป็นเรื่องใหญ่ นะอย่างที่เขาบอกกันว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ แต่เรื่องที่ใหญ่กว่าเรื่องกินก็คือเรื่องไม่ได้กินนะ เพราะว่าเมื่อ มาบวชเป็นพระภิกษุสามเณรแล้วเนี่ย นะเมื่อก่อน บวช เคยอยากจะกินอาหารชนิดไหนนะเราก็เอาตามความชอบใจของเราอยากได้เค็มอยากได้เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างไรนะก็เราก็ เลือกรสได้นะ อยากจะกินเวลาไหนเช้าสายบ่ายค่ำ เราก็กินได้ตามใจปรารถนา อยากจะเอาร้อนอยากจะเอาเย็นหรือจะเอาธรรมดานะก็เลือกได้ แต่พอมาบวชเป็นพระภิกษุสามเณรแล้วนะ นะก็มีทั้งกรอบพระธรรมวินัย แล้วก็ด้วยความที่เราต้องอยู่อาศัยด้วย ข้าวปลาอาหารของญาติโยมเนี่ยอยากได้ร้อนนะบางครั้งก็ได้เย็นอยากได้เย็นบางทีเขามาถวายร้อน นะอยากจะฉันกลางคืนก็ไม่ได้ เพราะว่ามีพระธรรมวินัยกำหนดห้ามเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะเรื่องของการกินก็จึงเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้อง หักดิบนะ ความอยากเอาแต่ใจของตัวเองให้ได้ ซึ่งตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ ตรัสเตือนพระภิกษุเอาไว้บอกว่าอุปสรรคใหญ่ของการบวชเนี่ยสำหรับพระภิกษุที่บวชใหม่ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการกินความอยากเอาแต่ใจตัวเองในเรื่องของความเห็นแก่ปากแก่ท้อง นะพระองค์เปรียบไว้บอกว่าเปรียบเหมือนภัยคือจระเข้ อย่างเวลาเราลงน้ำเนี่ยเราก็จะเจอภัยต่างๆนานานะ ภัยอย่างหนึ่งก็คือไปเจอสัตว์ร้ายก็คือจระเข้ นะพระองค์เปรียบกับ การที่นะพระภิกษุเมื่อมา บวชแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า ยังไม่สามารถละความเห็นแก่ปากแก่ท้องความเอาแต่ใจในเรื่องของเอาแต่ใจตัวเองเรื่องของการกินได้เนี่ย ก็จะเป็นอุปสรรคใหญ่ เพราะว่าโดยกรอบพระธรรมวินัยแล้วก็โดยโดยการดำรงชีพเนี่ย มันไม่เอื้ออำนวยให้ ทำตามใจตัวเองอย่างนั้น เมื่อทำไม่ได้แล้วก็ยังแก้ไขปรับปรุงความอยากเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ ก็จะเป็นอุปสรรคทำให้เรา บวชไม่ได้นาน นะหรือบวชไปก็ไม่มีปัจจัยไม่มี เรี่ยวแรงสำหรับการที่จะไปประพฤติปฏิบัติธรรมนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ของการบวช แต่ถ้าหากว่าภิกษุใด นะ ประพฤติตามพระธรรมวินัยไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นบทฝึกชั้นเยี่ยมทีเดียวเป็นบทฝึกที่จะหักดิบ ความอยากเอาแต่ใจของตัวเอง เมื่อลดความอยากเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยก็เป็นการลดกิเลสตัวใหญ่ทีเดียว สำหรับการที่เราจะแก้ไข อุปนิสัยที่ไม่ดีของเราเนี่ยอย่างอื่นๆได้ไม่ยาก วัตถุประสงค์ประการที่สาม สำหรับการที่ทรงกำหนดให้มีการบิณฑบาต ก็จะได้เป็นเครื่องกระตุ้นนะ ให้พระภิกษุเนี่ยขวนขวายที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เรามีดีอยู่ในตัวที่จะตอบแทนญาติโยม เพราะการขออาหาร ของพระเนี่ย แตกต่างจากการขอ แบบขอทานถ้าเราขอแบบขอทานก็คือว่า ขอด้วย ความสงสาร เวลาคนก็จะให้ขอทานให้สตังค์ให้ข้าวปลาอาหารก็ตาม เพราะเหตุแห่งความสงสาร แต่การขอของพระเนี่ยเรียกว่าเป็นการขอแบบอริยะ ขอ โดยการที่ให้ญาติโยมเนี่ยมาถวายด้วยความตั้งใจที่อยากจะเอาบุญเห็นพระภิกษุเป็นเนื้อนาบุญ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราบวชมาแล้ว ญาติโยมเข้ามาถวายภัตตาหารเพราะคาดหวังอยากจะได้บุญจากเรา เราก็ต้องทำให้สมกับความคาดหวังของญาติโยม สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้พระภิกษุแม้เพิ่งบวชมาใหม่ นะ ตักบาตรนะได้รับบาตรจากญาติโยมเนี่ยที่เขาเอามือจบท่วมหัวก่อนจะถวายภัตตาหาร ก็จะได้รีบขวนขวายศึกษาพระธรรมวินัยขวนขวายประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เป็นเนื้อนาบุญสมกับที่ญาติโยมเขาคาดหวังแล้วก็อุปถัมภ์เลี้ยงดูมา เมื่อเราได้รำลึกถึงนะเหตุแห่งการที่เราจะต้อง บิณฑบาตเลี้ยงชีพอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ทำตัวให้เป็นคนเลี้ยงง่าย นะ มันเตือนตัวเองอยู่ทุกวี่ทุกวันอย่างนี้แล้วก็จะทำให้เกิดสติสัมปชัญญะเกิดความขวนขวาย ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ หลักธรรมที่ควรพิจารณาเนืองๆข้อที่สาม ก็มีใจความว่า บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการกายวาจาอย่างอื่น ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีก ไม่ใช่เพียงเท่านี้ ข้อนี้ก็หมายความว่า ให้พระภิกษุพึงระลึกเสมอว่า เมื่อเราบวชเข้ามาเนี่ยเรามุ่งหวังที่จะแก้ไข นิสัยที่ไม่ดีของเรา มุ่งมั่นที่จะกระทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้นะ ทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยมีสิ่งที่เราต้องฝึกประพฤติปฏิบัติให้ให้ดีเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้นไปมีอีกมากมายตลอดชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะ เชือนแชร์หรือจะปล่อยเวลาให้ให้เสียไปเปล่าประโยชน์ หรือว่าประพฤติปฏิบัติทำไปได้ผลเพียงแค่เล็กน้อยก็พอใจอยู่แค่นั้น นะ แต่ว่า ให้เราเนี่ย เอาตัวอย่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นต้นแบบ พระอรหันต์ทั้งหลาย แม้ท่านจะบรรลุความเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสแล้วเนี่ยแต่ทุกท่านก็ยังมุ่งมั่นฝึกฝนอบรมตัวเองไปจนตลอดชีวิตของท่านนะไม่ได้หยุดหย่อนเลย ซึ่งตรงนี้โดยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เราเพ่งเล็งนะย้อนกลับมาดูตัวเราเอง ถึงความบกพร่อง ซึ่งเรามีกันคนละมากมายทีเดียวเนี่ย มีความบกพร่องมีนิสัยที่ไม่ดีที่เราจะต้องรีบเร่งแก้ไขเนี่ยอีกมากมาย ซึ่งถ้าหากว่า ยิ่งเรามองดูต้นแบบนะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแล้วเนี่ย เราจะเห็นถึงความสมบูรณ์แบบของมนุษย์นะ ซึ่งเดิมทีก่อนที่พระองค์จะมา ดำรงสถานภาพของความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยี่สิบอสงไขยกแสนมหากัปที่แล้วพระองค์ก็คือมนุษย์อย่างเรานะ แต่พระองค์ได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองมา ทำแล้วทำอีกนะข้ามภพข้ามชาติมา จนกระทั่งมาสู่สถานภาพของมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก พิจารณาจากสรีระกายภายนอกพระองค์ก็สมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษถึงสามสิบสองประการ ย้อนกลับมาดูตัวเราเนี่ย เรานี่ก็ ยังไม่ได้ลักษณะมหาบุรุษสักประการเดียวมีแต่ทุกขตบุรุษนะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีความห่างไกลที่เราจะต้องฝึกฝนอบรมตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พิจารณาจากความรู้ความสามารถของพระองค์ พระองค์ก็สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะนะ มีวิชาสามวิชาแปด อภิญญาหก นะ จตุปฏิสัมมิทายานสี่แล้วก็จรณะสิบห้า สมบูรณ์พร้อมทั้งความรู้ความสามารถมีพระสัพพัญญุตญาณ ถ้าหากว่าเรามองพระองค์เป็นต้นแบบเป็นเป้าหมายอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะได้เห็นเลยว่า สิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองไปเนี่ยยังอีกยาวไกล แม้ทำไปอย่างหมั่นเพียรทุกๆวันจนตลอดชีวิต นะก็ยังไม่ถึงจุดนั้นจะต้องมุ่งมั่นทำไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วนทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้พิจารณาอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เป็นเหตุให้ เราเนี่ยเกิดความไม่ประมาทนะ ในการที่จะขวนขวายมีความวิริยะอุตสาหะที่จะฝึกฝนอบรมตัวเองให้ให้ได้ตลอดชีวิต และสำหรับพระธรรมทายาทที่เพิ่งบวชใหม่ ก็ก็มีข้อปฏิบัติ ในเรื่องนี้เนี่ยที่ว่าเราจะพิจารณาถึงอาการกายวาจาอย่างอื่น โดยการศึกษาธรรมะเราเพิ่งบวชใหม่เราก็ยังไม่รู้ว่า พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอีกมากมายเพียงใดแล้วเราจะศึกษาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในขณะนี้สิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่า พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงท่านกำหนดนะหลักสูตร ได้ให้คำแนะนำอบรมสั่งสอนเรื่องอะไร เราก็พยายามฝึกฝน ศึกษาเรียนรู้ไปตามนั้น ให้ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มองย้อนกลับมาดูตัวเองเนี่ย ให้มุ่งจับผิดตัวเราเอง จับผิดในที่นี้ ก็คือมองถึง อุปนิสัยที่เราควรจะต้องแก้ไขนะแล้วก็ จับดีชาวบ้าน มองไปถึงเพื่อนสาธมิกรอบตัวตั้งแต่พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อน ธรรมทายาทที่มาอบรมร่วมกันกับเราเนี่ย ใครมีข้อดีอย่างไรนะเราก็ จับดีแล้วก็เอาข้อดีอย่างนั้นมาเป็นต้นแบบมาเป็นแบบอย่าง ว่า นี่คือต้นแบบใกล้ตัวที่เราเห็นเด่นชัดเลย เอามาเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างในการแก้ไขอบรมตัวเราเอง นะเมื่อเรามุ่งนะจับผิดตัวเองจับดีชาวบ้านอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเกิดกำลังใจนะที่จะแก้ไขนิสัยตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และประการที่สองที่เราจะปฏิบัติได้อย่างง่ายๆก็คือว่าในการที่จะ ศึกษาเรียนรู้หรือฝึกฝนอบรมตัวเองเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือการฝึกใจ นะต้องอาศัยการฝึกใจเนี่ยเป็นตัวนำ นะจึงจะทำให้การฝึกฝนอบรมตัวเองทุกๆอย่างเนี่ยก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว การฝึกใจ เป็นตัวนำนี้ก็ด้วยการที่เราหมั่นรักษาใจของเราไว้ที่ศูนย์กลางกายอยู่เสมอ นะ ตลอดทั้งวันเมื่อเรานึกได้ ก็ให้เราหมั่นตรึกใจไว้ที่ศูนย์กลางกายอย่างสบายๆรักษาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสมีความสุขความเบิกบานอยู่เป็นนิจ เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะเกิดสติเกิดปัญญา เกิดกำลังใจ ที่เราจะมุ่งมั่นฝึกฝนอบรมตัวเองของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็มีหลักปฏิบัติให้กับพระธรรมทายาทง่ายๆ ข้อที่หนึ่งคือนะ ตั้งใจศึกษาอบรมเต็มเต็มที่จับผิดตัวเองแล้วก็จับดีจับถูกชาวบ้าน แล้วก็รักษาใจของเราให้ต่อเนื่อง เมื่อเราได้เตือนสติของตัวเองอย่างนี้แล้วเนี่ย เห็น นะข้อบกพร่องของตัวเองนะ ที่เราจะต้องมุ่งมั่นแก้ไข แล้วก็มุ่งฝึกฝนอบรมตัวเราเองไปทุกวัน ความสมบูรณ์นะความบริบูรณ์ก็จะเติมเต็มเข้ามาสู่ตัวเราทุกวันทุกวัน เมื่อบุญบารมีของเราเต็มเปี่ยมมากขึ้นก็จะดึงดูดทั้ง ทรัพย์สมบัติรูปสมบัติคุณสมบัติ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์พรั่งพร้อม ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ก็จะเป็น อุปกรณ์สนับสนุนให้เราสามารถจะสร้างความดีได้อย่างง่ายดายนะ ไปได้ในอนาคตต่อไป นะก็ขอให้ธรรมทายาททุกท่าน เกิด กำลังกายกำลังใจที่จะฝึกฝนอบรมตัวเอง แล้วก็เกิดความรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยสืบไป